ดิ แอธเลติก ยืนยันว่าลิเวอร์พูลจะไม่เซ็นสัญญากับทางด้านของแอนโทนี กอร์ดอน หลังถูกทางด้านของนิวคาสเซิลพยายามจะโกงค่าตัวเป็นสองเท่าเลยนะ เอาละยังไงงานนี้ทางด้านของเชียร์วันเยอรมันนะฮะยืนยันว่าลิเวอร์พูลนั้นกำลังจะใช้ความพยายามครั้งสุดท้ายหวังจะฉกตัวมัทไธส์ เดอ ลิคต์ไปจากอ้อมอกแมนยูในครั้งนี้ให้จงได้ ลิเวอร์พูลปัดข้อเสนอมหาศาลทีมซาอุดิอาระเบียยื่นซื้อซาลาห์แย้มพร้อมจะปล่อยฟรีหลังหมดสัญญาในครั้งนี้ เอาละยังไงไปอีกรายนะแข้งลิเวอร์พูลประกาศอำลาทีมแล้วแม้สโมสรอยากจะให้อยู่ต่อก็ตามที
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้ทางด้านของทางสโมสรลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ในตอนนี้นั้นก็ดูเหมือนว่าโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะสามารถในการคว้าตัวแอนโทนี กอร์ดอนเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้น่าจะเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยนะเนื่องจากในตอนนี้ทางด้านของสโมสรนิวคาสเซิลนั้นออกมายืนยันเป็นที่แน่นอนอยู่แล้วว่าทีมของพวกเขานั้นต้องการที่จะเก็บแอนโทนี กอร์ดอนให้อยู่ค้าแข้งกับทางทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าและไม่มีความคิดที่จะปล่อยตัวผู้เล่นรายนี้ออกจากทางทีมอีกต่อไปแล้วแถมตอนนี้ตนเองก็มองว่านิวคาสเซิลกำลังใช้ความพยายามที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับผู้เล่นรายนี้โดยเร็วที่สุดเพื่อเป็นการป้องกันสถานการณ์ที่ย้ายทีมจากทีมใหญ่หรือว่าทีมอื่นๆที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ก็เป็นได้โดยตามการรายงานข่าวจากทางด้านของ ดิ แอธเลติก สื่อชื่อดังและก็มีความน่าเชื่อถือระบุเลยนะว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้เป็นผู้ที่ตอบปฏิเสธในการย้ายทีมของแอนโทนี กอร์ดอนด้วยตัวของพวกเขาเองแม้ว่าก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลจะเป็นทีมที่จริงจังเป็นอย่างมากในช่วงก่อนหน้านี้ แต่จากการที่นิวคาสเซิลสามารถเคลียร์ปัญหา ทางด้านกฎของ พี เอส อาร์ ได้เป็นที่เรียบร้อยนั้นทำให้ตอนนี้นิวคาสเซิลนั้นไม่มีความจำเป็นอีกต่อไปแล้วที่จะต้องขายผู้เล่นรายนี้ออกจากทางทีมไปอย่างไรก็ตามได้มีคำยืนยันว่าลิเวอร์พูลนั้นพร้อมจะจ่ายค่าตัวในการจะย้ายทีมของแอนโทนี กอร์ดอนเพราะพวกเขาเองก็รู้ดีว่านักเตะรายนี้ต้องการจะย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลซึ่งเป็นสโมสรในวัยเด็กของเขาแต่ทว่าทางด้านของสโมสรนิวคาสเซิลเองก็แสดงความชัดเจนแล้วว่าไม่มีความต้องการที่จะปล่อยตัวแอนโทนี กอร์ดอนออกจากทางทีมแต่อย่างใดโดยนิวคาสเซิลนั้นได้เรียกร้องค่าตัวขั้นต่ำจำนวน แปดสิบ ล้านปอนด์จากลิเวอร์พูลถ้าหากพวกเขาเองอยากจะได้ตัวแอนโทนี กอร์ดอนไปร่วมทัพจริงแน่นอนว่าทางด้านของลิเวอร์พูลเองก็ไม่เห็นด้วยกับราคาค่าตัวจำนวนดังกล่าวนี้เพราะถือได้เลยนะว่าเป็นค่าตัวที่ถูกโกงราคาเพิ่มเป็นสองเท่านะฮะ บอกได้เลยว่าสูงเลยทีเดียว หลังจากที่นักเตะรายนี้ย้ายมาจากทางด้านของเอเวอร์ตันในราคาเพียงแค่ สี่สิบ ล้านปอนด์ในครั้งนี้เท่านั้นทางด้านของบรูค เอ็ดเวิร์ดนักข่าวชื่อดังจากทางด้านของ The Telegraph ออกมาให้ข่าวแอนโทนีบอกว่าเป็นความรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมากที่ไม่สามารถย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลได้ตามที่ตั้งใจเอาไว้เขาต้องการจะย้ายไปร่วมทีมสโมสรในวัยเด็กของเขาแต่ว่าถูกทางด้านของนิวคาสเซิลขัดขวางและในตอนนี้นิวคาสเซิลก็กำลังเป็นกังวลใจเกี่ยวกับสภาพจิตใจของเขาก่อนจะกลับมายังสโมสรในช่วงปรีซันซึ่งแน่นอนว่านิวคาสเซิลได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องพวกเขาต้องการจะเก็บรักษาปีกที่ดีที่สุดของเขาให้จบได้ในการค้าแข่งกับทีมต่อไปให้ได้นานที่สุดแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามทีลิเวอร์พูลยังคงจะไม่หมดหวังในดีลนี้หรอกนะถ้าหากแอนโทนี การ์ดอนดื้อไม่ยอมลงสนามให้กับนิวคาสเซิลและขอขึ้นบัญชีย้ายซึ่งนั่นจะทำให้ลิเวอร์พูลกลับมามีลุ้นกันอีกครั้งในดีลนี้ก็เป็นได้ เอาละยังไงเมื่อทางด้านของคริสเตียนฟ็อกนักข่าวชื่อดังและก็มีความเชื่อถือระดับเชียร์วันจากทางด้านของสปอร์ตวิวออกมาให้ข่าวล่าสุดที่มีการยืนยันว่าดีลในการย้ายทีมระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับทางด้านของมัชชัยดูริกอาอาจจะไม่จบลงแบบง่ายๆในครั้งนี้แม้ว่าในตอนนี้จะมีการรายงานข่าวเลยนะว่ามัชชัยเดริกนั้นได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในครั้งนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและตัวของกองหลังชาวดัตช์รายนี้ก็พร้อมแล้วที่จะย้ายไปร่วมทีมปีศาจแดงและกลับมาทำงานร่วมกับทางด้านของเอริกเทนฮากอีกครั้งที่โอลด์แทรฟฟอร์ดโดยล่าสุดนั้นทางด้านของคริสเตียนฟ็อกได้ออกมาให้ข้อมูลที่น่าตื่นตะลึงผ่านทางช่องรายการ เอฟ ซี Bayern Insight Podcast ซึ่งเป็นการรายการช่องส่วนตัวของเขาโดยกล่าวว่าจากสายข่าวที่ผมได้ทราบมานั้นดูเหมือนว่าทางด้านดีลในการย้ายทีมของมัชไทเดริกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นกำลังมีเรื่องที่น่าสนใจและก็ตื่นเต้นเกิดขึ้นนั่นก็เป็นเพราะในตอนนี้ทั้งลิเวอร์พูลและก็ทีมยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกและก็ปารีสแซงต์แชร์แมงทีมแชมป์ลีกเอิงฤดูกาลล่าสุดนั้นได้มีการติดต่ออย่างเป็นทางการไปที่ตัวของกองหลังรายนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และทำการยื่นข้อเสนอที่น่าสนใจไปให้กับตัวของมัชชัยดูริกได้พิจารณาเป็นที่เรียบร้อยแล้วในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยโดยทั้งลิเวอร์พูลและก็ปารีสแซงต์แชร์แมงก็แสดงความชัดเจนว่าอยากได้ตัวผู้เล่นรายนี้ไปร่วมทัพและต้องการปาดหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปในตัวในครั้งนี้ซึ่งแน่นอนว่าเราทุกคนเองนั้นก็น่าจะรู้ดีนะว่ามัชไทดูริกตัดสินใจแล้วว่าต้องการจะย้ายไปค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็น่าจะมีการตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกันไปบ้างเป็นบางส่วนเป็นที่เรียบร้อยแล้วในครั้งนี้โดยในเมื่อยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการมาที่บาเยิร์นมิวนิกและก็ตามทฤษฎีนั้นทั้งทางลิเวอร์พูลและก็ปารีสก็ถือว่ายังมีโอกาสดีลนี้และก็มีโอกาสที่ดีลนี้จะเปลี่ยนแปลงได้ถ้าหากตัวของมัชชัยดูริกเปลี่ยนใจ และไม่ย้ายไปร่วมทีมปีศาจแดงตามที่ตั้งใจเอาไว้ในตอนแรกนะแต่อย่างไรก็ตามทางด้านของคริสเตียน ฟ็อกก็ยืนยันเลยนะว่าการที่ทั้งลิเวอร์พูลและก็ปารีสแซงต์แชร์แมงติดต่อโดยตรงไปที่มัทไทเดริกนั่นอาจจะเป็นเพียงแค่การกระทำเพื่อหรือว่าการกระเพื่อมของผิวน้ำครั้งสุดท้ายเท่านั้นเพราะในความเป็นจริงแล้วการย้ายทีมของมัทไทเดริกสู่แมนเชสเตอร์นั้นไม่น่าจะมีอะไรที่ขัดขวางได้อยู่แล้วเพราะตัวนักเตะเองนั้นก็ตัดสินใจอนาคตของตัวเองไปแล้วและตอนนี้ทั้งแมนยูและก็บาเยิร์นมิวนิกนั้นก็กำลังพูดคุยเรื่องของค่าตัวในดีลในการย้ายทีมในครั้งนี้อยู่ซึ่งผมมองว่าทางด้านทั้งลิเวอร์พูลและก็ปารีสแซงต์แชร์แมงไม่น่าจะสามารถฉกตัวมัทไทเดริกไปจากแมนเชสเตอร์ในครั้งนี้ได้แน่นอนว่าเราทุกคนต่างก็รู้กันดีนะว่ามัทไทเดริกกำลังจะย้ายไปร่วมทีมแมนยูแต่ในเมื่อนักข่าวระดับเชียร์วันออกมาพูดแบบนี้ก็ต้องฟังเขาสักนิดหนึ่งก็แล้วกันครับ เอาละยังไง Mohamed Salah ยังคงได้รับความสนใจจากทางด้านของซาอุดิอาระเบียในช่วงสัปดาห์นี้แต่มีการรายงานข่าวนะว่าผู้บริหารของลิเวอร์พูลต้องการให้เขาอยู่กับทีมจนหมดสัญญาในครั้งนี้ โดยผู้บริหารลิเวอร์พูลสโมสรดังในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมที่จะปล่อยตัว Mohamed Salah ออกจากทางทีมหลังหมดสัญญาในช่วงเดือนมิถุนายนปีหน้าแม้ว่าจะได้รับข้อเสนอมหาศาลจากทีมในซาอุดิอาระเบียก็ตามทีจากการรายงานของเดอะมิเรอร์ระบุเลยนะว่าเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาอันอันติฮัสสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งซาอุดิโปรลีกได้ยื่นข้อเสนอจำนวนมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ล้านปอนด์เพื่อทาบทามกองหน้าชาวอียิปต์ให้ย้ายมาค้าแข่งกับพวกเขาในช่วงซีซั่นใหม่นี้ อย่างไรก็ตามทางด้านของลิเวอร์พูลทำการปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวไปเป็นที่เรียบร้อยและมีแผนที่จะเก็บซาร่าไว้ใช้งานแม้จะเหลือสัญญาอีกเพียงแค่ สิบสอง เดือนเท่านั้นโดยนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่หงแดงปฏิเสธในการข้อเสนอของทีมจากลีกเศรษฐีน้ำมันเพราะซัมเมอร์ที่ผ่านมาพวกเขาก็เพิ่งจะบอกปัดการขายซาร่าในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ในครั้งนี้มาแล้ว อะไรยังไงหนึ่งในนักเตะลิเวอร์พูลประกาศอำลาทีมอย่างเป็นทางการแม้สโมสรต้องการจะให้เขาอยู่กับทีมต่อไปก็ตามทีโดยอาเดรียนผู้รักษาประตูชาวสเปนนะฮะของหงแดงลิเวอร์พูลปฏิเสธที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรและตัดสินใจโบกลาถิ่นแอนฟิลด์อย่างเป็นทางการในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อย สำหรับทางด้านของอาเดรียนในวัย สิบเจ็ด ปีนะฮะถือเป็นตัวสำรองอดทนของหงแดงลิเวอร์พูลตำแหน่งผู้รักษาประตูโดยเขาเนี่ยหมดสัญญากับทีมเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมาแต่อาร์เน่ สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่ต้องการจะให้เขาอยู่ช่วยทีมต่อไปฐานะนายด่านมือสองและทางสโมสรก็ได้มีการเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้พิจารณาแต่อาเดรียนเลือกแล้วว่าเขาต้องการอำลาทีมอาเดรียนเนี่ยโพสต์ข้อความอำลาบอกว่าขอบคุณจากส่วนลึกของหัวใจสำหรับทุกสิ่งที่พวกคุณมอบให้กับผมในช่วงที่เราประสบความสำเร็จอย่างงดงามร่วมกันตลอดระยะเวลา ห้า ปี ขณะที่ลิเวอร์พูลแถลงการบอกว่าอาเดรียนเนี่ยย้ายออกจากทางด้านของลิเวอร์พูลช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่ประสบความสำเร็จกับถิ่นแอนฟิลด์เป็นเวลามากกว่า ห้า ปี อาเดรียนอำลาไปพร้อมกับความปรารถนาดีจากทุกคนที่สโมสรทางนี้คาดการณ์กันว่าอาเดรียนนั้นจะย้ายกลับไปค้าแข้งกับอดีตต้นสังกัดอย่างทางด้านของเรอัลเบติสในศึกลาลิกาสเปนในครั้งนี้ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันครับ